ในช่วงยุค สองพัน นะครับ ถ้าย้อนมองกลับไปเนี่ย ผมคิดว่ามันคือยุคทองของการเล่นเกมที่ไม่ใช่แค่เครื่องของเกมอย่างเดียว แต่มันเป็นช่วงเวลาที่สังคม gamers นะครับ ยังมีความอบอุ่นในแบบที่
After the massive success of both PlayStation one and two, Sony Computer Entertainment officially announced the groundbreaking PlayStation at the Electronic Entertainment Expo of
หาได้ยากในปัจจุบัน นั่นเองครับ ผมเองเนี่ยโตมากับเครื่อง PlayStation นะครับ ตั้งแต่ Play หนึ่ง ไล่มาถึง Play สอง แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เครื่อง ps3 นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต gamers วัยเด็กคนหนึ่งของผมเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่เกมดีๆที่กราฟิกอลังการขึ้น
Featured a state-of-the-art
หรือการเล่นแผ่น Blu-ray ได้ แต่มันคือประตูสู่โลกใหม่นั่นเองครับ โลกของการเล่นเกม online ที่ง่ายขึ้นนั่นเอง
The new technology in PlayStation
ตอนที่ PlayStation ทรี ออกใหม่ๆเนี่ย เว็บบอร์ดเกมอย่าง ดี วี ดี Game Online G Console Flashfire Online Station รวมถึง PlayStation ทรี Thailand นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ คือที่ที่เหล่า gamers ไทยเนี่ยไปรวมตัวกัน ผมจำได้เลยว่าแต่ละเว็บบอร์ดเนี่ยมี character เฉพาะของตัวเอง บางเว็บเนี่ยก็เน้นรีวิวเครื่องเกม บางเว็บก็มีสอนวิธีใช้ตั้งแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ จนเสียบปลั๊กไฟเลยแบบละเอียดยิบนั่นเองครับ ส่วนอีกเว็บก็มีบอร์ดแลกเปลี่ยนเกมมือสอง หรือกระทู้แนะนำวิธีโหลด patch เกมจากญี่ปุ่นต่างๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเหมือนห้องนั่งเล่น online ของพวกเราทุกคนที่เป็นพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน เพื่อนแนะนำให้เพื่อน ผมเนี่ยยังเด็กมากในตอนนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจจะอยู่ช่วงมสองนี่แหละครับ อายุราวๆ สิบสามสิบสี่ ปีนะ ยังใส่เสื้อนักเรียนขาสั้น กลับบ้านมาเล่นเกมหลังเลิกเรียนอยู่เลย โดยใช้ทีวีจอแก้วนะครับ ซี อาร์ ที เครื่องใหญ่ๆที่บ้านนั่นแหละ ที่สำคัญนะครับมันเป็นช่วงที่เกมเกมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Warhawk เพิ่งเปิดตัวไม่นาน เกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เกมยิงเกมทั่วไปนะครับ แต่มันคือเกมยิง online ที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยนับสิบมารวมตัวกันในสนามรบเดียวกัน จะเดินบุกยิงบนพื้น หรือบินยานขึ้นไปบนฟ้าก็ได้ทั้งนั้นครับ มันเป็นเกมแนว พับจี ในอดีตนั่นเองครับ มันคือเกมที่ทำให้ผมนะครับตื่นเต้นกับคำว่าเกม online เป็นครั้งแรกเลยในเกมคอนโซลนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเกมครับ แต่มันคือคนในเว็บบอร์ดพี่ๆทุกคนนะครับที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าหรือรู้จักชื่อจริงนะ แต่พวกเขาเนี่ยกลับมีน้ำใจและใจดีอย่างน่าประหลาดสำหรับเด็กคนหนึ่งเลยครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเว็บบอร์ดไหนกันแน่ อาจจะเป็นพี่จาก G Console หรือว่า ดี วี ดี Game Online หรือ พี เอส ทรี Thailand นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมโพสต์อะไรบางอย่างในกระทู้นะครับเกี่ยวกับ Warhawk นี่แหละ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ inbox มาหรือตอบในกระทู้นะครับว่า น้องเอาโค้ดไปเลย พี่ให้ฟรี ขอแค่มาเล่นด้วยกันสนุกๆ ก็โอเคแล้วจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นการปลดล็อก map ใหม่ เป็น key เกมเข้าไปเล่น online ด้วยกัน หรือปลดล็อกอาวุธใหม่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่ แต่ว่าก็ดีใจมากๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า redeem code ยังไงนะครับในตอนนั้นต้องกดตรงไหน แต่พวกพี่เขาเนี่ยก็แนะนำผมทุกๆคนเลยนะครับ มันคือครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ของฟรีจากคนแปลกหน้า และนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าสังคมการเล่นเกม online บนคอนโซลในบ้านเราเนี่ยไม่ได้เด่นแค่การได้เจอกับคนทั่วโลก แต่มันยังทำให้เราเนี่ยได้เจอกับคนใจดีในโลกเดียวกันนี้ด้วยครับ ผมยังจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยขอมาม่านะครับซื้อบลูทูธ headset นะครับตัวเล็กๆตอนนั้นเนี่ยมันยังหนีบหูได้แค่ข้างเดียวนะครับแล้วก็มีไมค์จ่อปากเวลาจะพูดกับใครเนี่ยคนนั้นในเกมมันต้องใช้ความกล้ามากๆเลยนะครับสำหรับผมที่มารู้ตัวในภายหลังว่าเป็น introvert นะครับในการตอบพี่ๆนะครับระหว่างเล่นเกมใช่ครับผมเนี่ยเขินมากผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดอะไรในไมค์เท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นเกมมาม่าก็นั่งอยู่ใกล้ๆเหมือนกันผมก็ยังรู้สึกอายพี่ๆในเกมนะครับเราเนี่ยก็ยังเป็นแค่เด็กม สอง นั่นเองเป็นเด็กคนหนึ่งในสนามรบ online ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับเทพทุกครั้งที่ได้ยินเสียงพี่ๆคุยกันเนี่ยว่าเฮ้ยบุกไปแล้วเอ้ยช่วยซับหน่อยอะไรพวกนี้นะครับเครื่องบินว่างปืนว่างตรงนี้ว่างลุยเลยอะไรพวกนี้ผมก็ทำได้แต่ขยับจอยตามคำสั่งของพี่ๆเขานะครับยิงโดนบ้างยิงไม่โดนบ้างโดนสอยหัวบ้างซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็สนุกมากแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้กล้าส่งเสียงอะไรออกไปนะครับ แต่ถึงแม้จะเงียบแต่ผมก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ยินดีต้อนรับเราโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้มากมายพอเวลาเดินต่อมานะครับ Warhawk เนี่ยก็มีภาคต่อชื่อว่า Starhawk เกมที่มีธีมแนวไซไฟตะวันตกผสมกับการสร้างฐานแบบ อาร์ ที เอส เข้าไปอีกยุคนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ Facebook เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นชุมชนในเว็บบอร์ดก็เริ่มเงียบลงหลายคนเนี่ยก็ย้ายไปสร้างกลุ่มนะครับใน Facebook แทนหรือบางคนเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นเข้าทำงาน ไม่มีเวลามานั่งปั่นกระทู้เหมือนแต่ก่อนส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงมัธยมปลายชีวิตเริ่มวุ่นวายกับการเรียนและการหาเพื่อนใหม่สังคมใหม่พอไม่ได้เข้าเว็บบอร์ดบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับมันก็ยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆบางวันเนี่ยพอคิดถึงก็กลับเข้ามาดูเว็บแบบเดิมๆแต่กระทู้ล่าสุดก็อาจจะเป็นของเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็ตามไม่ติดครับและไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับที่ผมเนี่ยหยุดเข้าเว็บบอร์ดไปเลยจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมได้ยินข่าวว่า server ของ Warhawk เนี่ยได้ปิดตัวลงแล้วรวมถึง Starhawk ด้วยผมจำไม่ได้แน่ชัดนะครับว่ามันเป็นวันไหนหรือเดือนไหนนะครับแต่ตอนที่ได้ยินเนี่ยผมกลับไม่รู้สึกเศร้าเท่าที่คิดไว้อาจเพราะในใจลึกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่จบไปตั้งนานแล้วเพียงแค่วันนี้เนี่ยประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเกม online โลกใบนั้นเนี่ยมันปิดประตูลงไปแล้วจริงๆในยุคนั้นนั่นเอง แต่พอผมโตขึ้นแล้วย้อนกลับไปดูนะครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าบรรยากาศเหล่านั้นเนี่ย มันหาไม่ได้แล้วนั่นเองถึงแม้เกมเหล่านั้นจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับถึงแม้เว็บบอร์ดที่เราเคยนั่งอ่านกระทู้ตอนเลิกเรียนนะครับจะไม่มีใครตั้งกระทู้ใหม่อีกแล้วก็ตามแต่ความทรงจำเหล่านั้นนะครับจะยังอยู่ในใจผมสดใสเสมอไปครับทุกครั้งที่ผมได้ยินชื่อ Warhawk นะครับหรือว่าเกม Starhawk มันจะพาผมย้อนกลับไปเป็นเด็กม สอง ที่นั่งอยู่ขอบเตียงเล่นเกมบนจอแก้วนะครับตัวใหญ่จับจอย DualShock สาม นะครับแน่นๆใส่หูฟังบลูทูธค้างไว้นะครับถึงแม้จะ delay นิดหน่อยเน็ตติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่หัวใจเนี่ยก็ตื่นเต้นตื้นตันกับคำว่าเกม online เป็นครั้งแรกในชีวิตครับบนคอนโซล และที่สำคัญนะครับผมยังจำเหตุการณ์ความรู้สึกขอบคุณในใจที่มีพี่คนหนึ่งนะครับในโลก online ยื่นโค้ดเกมให้กับผมนะครับเด็กที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ถ้าพี่คนนั้นเนี่ยแวะเวียนนะครับเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณพี่เขาจริงๆครับมันเป็นรากฐานที่สร้างตัวตนของผมมาทุกวันนี้เลยครับผม แล้ว gamers เพื่อนๆนะครับใครมีประสบการณ์กับเกมนี้นะครับมาแชร์ให้ผมฟังบ้างนะครับ ไม่แน่นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเคยอยู่ในสนามรบเดียวกันก็เป็นได้ครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ